สวัสดีครับผมน้องเศกนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาสปอยหนังเรื่อง Don't Look Up อย่ามองฟ้าตายละหวาผู้นำโง่ หนังเปิดเรื่องมาที่ว่าที่ด็อกเตอร์เคทดีบีเอสกี้ครับในระหว่างที่เคทกำลังสังเกตการหมู่ดาวอยู่นั้นทันใดนั้นเคทเนี่ยเธอก็ดันมองไปเห็นดาวหางขนาดมหึมาเข้าซึ่งก็แน่นอนครับว่าศาสตราจารย์มินดี้และเพื่อนๆเนี่ยต่างก็พากันฉลองให้กับเคทกันอย่างสนุกสนานเลยนะที่เคทเนี่ยเป็นคนค้นพบดาวหางดีบีเอสกี้ดวงนี้ก็ตั้งชื่อตามคนที่เจอเลยนั่นแหละครับและพอด็อกเตอร์มินดี้ลองคำนวณวิถีการโคจรดูเท่านั้นแหละครับความสนุกสนานจากการฉลองเนี่ยมันก็ได้หายออกไปในทันทีเลยเพราะในทันทีที่ด็อกเตอร์รู้ว่าดาวหางมันกำลังมุ่งหน้ามาที่โลกใบนี้จุดเริ่มต้นของความวุ่นวายในหนังเรื่องนี้เนี่ยในที่สุดมันก็ได้เริ่มต้นขึ้นซึ่งในทันทีที่ด็อกเตอร์รู้เรื่องของดาวหางเข้าด็อกเตอร์มินดี้เนี่ยแกก็รีบโทรประสานงานกับทางนาซาอย่างรวดเร็วเลยนะครับบอกทางหอดูดาวเนี่ยค้นพบดาวหางขนาดสิบกิโลเมตรกำลังมุ่งหน้ามาที่นี่มันจะพุ่งตรงเข้าปะทะโลกใบนี้ในอีกหกเดือนและอีกสิบสี่วันด็อกเตอร์เท็ดดี้พอได้ฟังเช่นนั้นเนี่ยก็แบบถึงกับขนลุกไปเลยล่ะครับเพราะว่าดาวหางขนาดสิบกิโลเมตรเนี่ยถ้าเกิดว่ามันตกลงมาปะทะโลกของเราเข้าแล้วล่ะก็รับรองเลยว่าวินาศสันตโลบรรลัยเรียกพี่โลกาวินาศแน่ๆหรือเอาง่ายๆก็คือมึงเตรียมสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ได้เลยแล้วด็อกเตอร์เท็ดดี้เนี่ยแกก็ได้ส่งคนไปรับด็อกเตอร์มินดี้กับเคทมาครับเพื่อจะให้ทั้งสองคนนี้เนี่ยแจ้งเรื่องตรงนี้กับท่านประธานาธิบดีของสหรัฐได้รู้เพราะว่าไอ้เรื่องดาวหางเนี่ยมันก็เป็นเรื่องใหญ่ระดับโลกเลยใช่ไหมคือจะมาทำเป็นเรื่องเล่นๆนี่คือไม่ได้เลยครับและพอด็อกเตอร์มินดี้กับเคทเดินทางมาถึงที่ทำเนียบขาวเนี่ยนะครับด็อกเตอร์โอกาทอฟหรือด็อกเตอร์เท็ดดี้เนี่ยแกก็ได้เข้ามาแนะนำตัวกับทั้งสองคนนะบอกผมเนี่ยด็อกเตอร์เท็ดดี้นะผมเป็นหัวหน้าสำนักงานพิทักษ์ดาวโลกและในขณะที่ทุกคนกำลังนั่งรอท่านประธานาธิบดีกันอยู่นั้นอยู่ๆท่านนายพลคนนี้เนี่ยแกก็ได้นำขนมและน้ำมาขายให้กับทุกคนครับบอกที่ทำเนียบขาวเนี่ยเขาคิดตังค์นะขนมและน้ำชุดนี้เนี่ยชุดละสิบเป็นพอและพอเวลาผ่านไปจนถึงค่ำพวกเขาทั้งสามคนเนี่ยก็ยังไม่ทันได้เข้าพบท่านประธานาธิบดีกันเลยครับเคสที่หิวและกำลังจะหาอะไรกินรอนี่ก็แบบถามกับผู้หญิงคนนี้ไปนะว่าขนมและน้ำตรงนี้เนี่ยต้องไปจ่ายตังค์กับใครที่ไหนและหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่าขนมและน้ำที่ทำเนียบขาวเนี่ยทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นของฟรีทั้งนั้นเลยครับใครก็ตามที่เข้ามาธุระที่ทำเนียบขาวเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์กินฟรีได้ด้วยกันทั้งนั้นโอ้ให้ตายสิขนมและน้ำพวกนี้มันเป็นของฟรีอะไอ้นายพลนั่นมันเก็บตังค์เราทั้งๆที่มันเป็นของฟรีเนี่ยนะเอาอย่างนี้ก็ได้เหรอแถวบ้านเรียกจับกินบีนะแบบเนี้ยแล้วลูกชายของท่านประธานาธิบดีเนี่ยเขาก็ได้ออกมาบอกกับทุกคนครับว่าในคืนวันนี้เนี่ยพวกคุณทุกคนคงจะยังไม่ได้เข้าพบนะเอาเป็นว่าพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ก็แล้วกันทุกคนพอได้ฟังเช่นนั้นเนี่ยก็แบบถึงกับเวอร์ไปตามๆกันเลยแหละครับประมาณว่าเฮ้ยนี่มันเรื่องใหญ่ระดับโลกาวินาศเลยนะและที่ให้มานั่งรอเจ็ดชั่วโมงเนี่ยให้มานั่งรอเพื่อ และหลังจากนั้นหลังจากที่เคทและด็อกเตอร์กลับมาพักผ่อนที่โรงแรมหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่าด็อกเตอร์มินดี้เนี่ยแกก็มีครอบครัวแล้วนะครับด็อกเตอร์เนี่ยแกมีภรรยาหนึ่งคนแล้วก็มีลูกชายด้วยกันอีกสองคนส่วนเคทเองเนี่ยเธอก็มีแฟนแล้วนะครับแฟนคนนี้ของเคทเนี่ยเขาเป็นนักข่าวคบหาดูใจกันมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วเช้าวันต่อมาพวกเขาทั้งสามคนเนี่ยก็ได้นำเรื่องของดาวหางมาแจ้งให้กับท่านประธานาธิบดีได้ทราบครับว่าในตอนนี้เนี่ยกำลังมีดาวหางขนาดมหึมากำลังมุ่งหน้ามาที่โลกใบนี้แต่ก็ดูเหมือนว่าทางรัฐบาลชุดนี้เนี่ยพวกเขาจะไม่เข้าใจในสิ่งที่ดรมินดี้ต้องการจะสื่อเลยครับประมาณว่าโอ้ดาวหางอย่างนั้นเหรอดีใจจังเลยได้เจอดาวหางแล้วไงอ่ะจะเกิดม็อบขึ้นอย่างนั้นเหรอดรมินดี้เนี่ยก็แบบมันไม่เกี่ยวอะไรกับม็อบเลยนะครับพวกคุณไม่เข้าใจอ่ะตอนนี้มนุษยชาติกำลังตกอยู่ในอันตรายถ้าดาวหางลูกนี้พุ่งเข้าชนโลกของเราแล้วล่ะก็มันจะเกิดภัยพิบัติครั้งโลกาวินาศเกิดขึ้นซึ่งเทียบเท่ากับระเบิดที่ฮิโรชิมาพันล้านลูกเลยทีเดียวและหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่าท่านประธานาธิบดีคนนี้เนี่ยเธอก็เป็นคนที่น่ารักมากๆครับก็คือประมาณว่าน่ารักน่าหยอกน่าสับประกอกน่าเตะก้านคอคือนอกจากจะไม่รู้เรื่องอะไรแล้วเนี่ยยังจะไม่เชื่ออีกครับว่าโลกสีฟ้าใบนี้เนี่ยมันกำลังตกอยู่ในอันตรายซึ่งก็แน่นอนครับว่าพวกเขาทั้งสามคนเนี่ยต่างก็ช่วยกันพูดอย่างสุดฤทธิ์เลยนะครับว่าท่านสามารถสั่งการได้ในตอนนี้เลยนะเพราะว่าการจะทำให้ดาวหางเปลี่ยนวิถีการโคจรเนี่ยเราจำเป็นจะต้องนำขีปนาวุธขึ้นไปยิงดาวหางเลยในตอนนี้รัฐบาลที่เป็นห่วงว่าจะแพ้คะแนนจากการเลือกตั้งเนี่ยพวกเขาก็ไม่ยอมทำอะไรแบบนั้นอยู่แล้วครับฉันว่าเรานิ่งๆเอาไว้กันก่อนนะตอนนี้ก็ทำเนียนๆไปก่อนผ่านการเลือกตั้งไปเมื่อไหร่เนี่ยก็ค่อยมาว่ากันอีกทีก็แล้วกันทั้งสามคนพอได้ฟังเช่นนั้นเนี่ยก็แบบแทบไม่อยากจะเชื่อหูของตัวเองเลยล่ะครับว่าประธานาธิบดีของสหรัฐคนนี้เนี่ยเธอจะพูดแบบนี้ออกมาจริงๆแล้วหลังจากนั้นหลังจากที่ทำเนียบขาวโยนเททั้งสามคนนี้ดรเท็ดดี้เนี่ยแกก็ได้บอกให้ทั้งสองคนปล่อยข่าวเรื่องดาวหางกับทางสื่อไปครับว่าในตอนนี้เนี่ยกำลังมีดาวหางขนาดมหึมากำลังมุ่งหน้ามาที่โลกใบนี้พวกคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะเดี๋ยวผมจะแอบประสานลับๆกับทางวงการวิทยาศาสตร์ให้แล้วตัวหนังก็ได้พาเรามาพบกับมหาเศรษฐีคนนี้เซอร์ปีเตอร์อิชเวลครับคือนอกจากที่ปีเตอร์เขาจะติด top สามคนที่รวยที่สุดในโลกแล้วปีเตอร์เนี่ยเขาก็ยังเป็น ซี อี โอ ของแบสมือถืออัจฉริยะบนโลกด้วยนะครับคุณปีเตอร์มีคนฝากไอ้นี่มาให้กับคุณเห็นเขาบอกว่าเขาได้มาจากเพื่อนนักดาราศาสตร์ในเม็กซิโกทางด้านกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกในตอนนี้พวกเขาทุกคนเนี่ยต่างก็ระดมสมองกันยกใหญ่เลยนะครับว่าจะทำยังไงให้ข่าวข่าวนี้มันแพร่ออกไปให้มากที่สุดทางรัฐบาลชุดนี้เนี่ยพวกเขาจะต้องอ้างกับสื่อแน่ๆว่ามีการเจาะข้อมูลเราจะต้องหาทนายคอย support ดรมินดี้กับเคสนะดรมินดี้ที่ยังไม่เข้าใจนี่ก็แบบเออขอโทษนะครับคือมันผิดกฎหมายตรงไหนอ่ะกับการที่เราจะบอกกับผู้คนในสิ่งที่เราเห็นผมหมายถึงการพูดความจริงกับประชาชนนะครับอ้าวผิดสิก็รัฐบาลบอกว่าผิดมึงก็ต้องผิดสิเดี๋ยวมึงโดนจับปรับทัศนคตินะมึงจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ได้ส่งด็อกเตอร์กับเคทไปออกรายการแฉรายวันครับซึ่งไอรายการรายการนี้เนี่ยมันก็เป็นรายการที่ดังมากๆเลยนะผู้คนส่วนใหญ่นะติดรายการรายการนี้กันเป็นอย่างมากและพอเคทบอกเรื่องของดาวหางให้กับแฟนหนุ่มฟังเท่านั้นแหละครับฟิลิปเนี่ยเขาก็ถึงกับไปไม่เป็นเลยนะทันทีที่รู้ว่าโลกใบนี้เนี่ยกำลังจะถึงคราวอวสานโลกาวินาศแล้วนี่แหละข่าวที่พวกคุณจะมาออกอ่ะโอ้ให้ตายสินี่มันบ้ามากๆแล้วทางรัฐบาลไม่ทำอะไรเลยเหรอเนี่ยและในขณะเดียวกันทางดาวหาง ดี บี เอส กี้เนี่ยก็กำลังมุ่งหน้ามายังโลกแบบเงียบๆนะครับซึ่งถ้ามนุษย์โลกไม่ยอมทำอะไรกับดาวหางดวงนี้แล้วล่ะก็ รับรองเลยว่าโลกาวินาศอย่างแน่นอนครับและก่อนที่ดรมินดี้กับเคสจะเข้ารายการดรมินดี้เนี่ยแกก็เครียดสุดๆเลยนะประมาณว่าเราจะใช้คำพูดยังไงดีให้คนเชื่อเราจะควบคุมอารมณ์ร้อนรนยังไงดีเมื่อออกรายการซึ่งคิวของรายการในวันนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่ดรมินดี้เพียงคนเดียวเท่านั้นนะเพราะว่าก่อนจะถึงคิวของดาวหางเนี่ยมันจะมีข่าวซุบซิบคนดังฟงแฟนเลิกกันเพราะชู้รักมือที่สามและพอมาถึงคิวของดรมินดี้กับเคสออกรายการไอพิธีกรทั้งสองคนนี้เนี่ยต่างก็พูดเหมือนมันเป็นเรื่องตลกเลยนะประมาณว่าว่าแต่ดาวหางที่ว่าเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนเหรอสามารถชนบ้านคนพังได้เลยไหมซึ่งดรมินดี้เนี่ยแกก็พยายามจะข่มอารมณ์เอาไว้ครับและได้ย้ำกับสองพิธีกรคู่นี้ไปว่าดาวหางลูกนี้เนี่ยมันจะมาฆ่าโลกของเราครับในอีกหกเดือนกับอีกไม่กี่วันเนี่ยมันจะเดินทางมาถึงโลกของเราแน่แต่ว่าไอ้สองพิธีกรคู่นี้เนี่ยก็ไม่หยุดตลกสักทีครับจนมันทำให้ว่าที่ด็อกเตอร์อย่างเคสเนี่ยสติแตกขึ้นมาจนได้เคสเนี่ยเธอได้ระบายออกมาในสิ่งที่รายการควรจะเป็นไปว่าโลกของเราในตอนนี้เนี่ยมันตกอยู่ในอันตรายมากถ้าพวกเรามัวแต่เล่นไม่ยอมทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะก็รับรองได้เลยว่าตายห่ากันหมดแน่และหลังจากที่ดรมินดี้ร่วมดำเนินรายการจนจบลงไปดูเหมือนว่าพิธีกรสาวสวยที่ชื่อบรีคนนี้เนี่ยเธอจะแอบปิ๊งด็อกเตอร์เข้าแล้วล่ะครับเรตติ้งสูงสุดของรายการคือตอนที่ไรรี่บีน่ากับดีเจเชลโลคืนดีกันส่วนเรื่องของดาวหางเนี่ยเรตติ้งดีมากในช่วงที่คุณดีบีเอสกี้ของขึ้นซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าโลกออนไลน์เนี่ยมันช่างโหดร้ายกับเคสมากๆครับเพราะว่าสังคมออนไลน์เนี่ยได้นำเคสไปล้อเลียนทำเป็นมีมเต็มโซเชียลเลยผิดกับดรมินดี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับดรมินดี้เนี่ยกลับกลายเป็นขวัญใจสาวๆทั้งหลายในสื่อโซเชียลซึ่งโดยภาพรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยมีคนสนใจเรื่องของดาวหางน้อยมากถึงไม่มีเลยครับดรมินดี้นี่ก็แบบไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมผู้คนเนี่ยถึงไม่กลัวและไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องความเป็นความตายที่กำลังจะเกิดขึ้นและหนังในตอนนี้ก็ได้เฉลยให้รู้ว่าสาเหตุที่ประชาชนคนส่วนใหญ่ไม่กลัวและไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องของดาวหางเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าอีนางนายกรัฐมนตรีคนนี้นี่แหละครับนายกเนี่ยได้สั่งให้หัวหน้านาซาบอกกับสื่อไปว่าเรื่องของดาวหางที่ดรมินดี้กับเคสพูดออกรายการไปน่ะมันก็เป็นแค่เรื่องโกหกและตอแหลก็แค่พวกคนอยากดังปั่นกระแสพวกสติเฟื่องเรื่องมั่วซั่วก็เท่านั้นนี่นี่นี่อีปอบนี่แหละเนี่ยและหลังจากที่แผนการกระจายข่าวพังล้มเหลวไม่เป็นท่าสำหรับเคสแล้วมันก็ไม่ได้แย่แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวเท่านั้นนะครับเพราะว่าแฟนของเคสที่ชื่อฟิลิปเนี่ยเขาก็ได้ส่งข้อความมาบอกเลิกกับเคสคนนี้ซะอย่างนั้นประมาณว่าก็คงจะรับไม่ได้นั่นแหละครับที่แฟนของตัวเองเนี่ยถูกสังคมออนไลน์ล้อเลียนกันไปทั่วบ้านทั่วเมืองแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นพอเวลาผ่านไปไม่นานข่าวเช้าของท่านประธานาธิบดีเนี่ยมันก็ได้ถูกเปิดเผยออกมาครับเพราะว่าท่านนายกเนี่ยเธอก็ดันเล่นพิเรนถ่ายรูปของลับของตัวเองส่งไปให้กับตัวแทนศาลสูงได้ดูนะซึ่งก็แน่นอนครับว่าทันทีที่ประชาชนคนส่วนใหญ่รู้เข้าประชาชนทุกคนหลายคนเนี่ยต่างก็ไม่พอใจกันเป็นอย่างมากที่ผู้นำของประเทศเนี่ยมีการกระทำที่บัดสีบัดเถลิงเช่นนี้ทางสื่อโซเชียลต่างๆเนี่ยต่างก็พากันออกมาคอเอาวิพากษ์วิจารณ์การกระทำของนายกกันใหญ่เลยนะบอกนายกน่ะโง่บ้างหน้าด้านหน้าทนบ้างหน้าเตะก้านคอบ้างคือสารพัดสารเพมาลงปงเป้งไปหมดเลยซึ่งมันก็ส่งผลทำให้คะแนนของนายกเจนนี่คนนี้เนี่ยมันตกต่ำดำดิ่งลงไปม มากๆทางด้านดรมินดี้หนึ่งในแก๊งคอเอาที่ปลุกระดมโจมตีรัฐบาลมาโดยตลอดดรมินดี้ในวันวันนี้เนี่ยในที่สุดแกก็เกมจนได้ครับเพราะว่าทางรัฐบาลเนี่ยก็ได้ส่งตำรวจมาจับกุมตัวดรมินดี้คนนี้นั่นเองซึ่งมันก็ไม่ได้มีแค่ดรมินดี้คนเดียวเท่านั้นนะครับที่ถูกตำรวจจับตัวไปทางเคสกับดรเท็ดดี้เนี่ยต่างก็ถูกตำรวจจับตัวไปด้วยเช่นกันครับเพราะว่าเคสกับเท็ดดี้เนี่ยต่างก็ช่วยกันปล่อยข่าวเรื่องของดาวหางออกไปอะนะว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าที่จะถึงนี้เนี่ยทุกคนบนโลกจะต้องตายห่าเพราะดาวหางแน่ๆและหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่าการที่ประธานาธิบดีจับตัวของทั้งสามคนนี้มานั้นประธานาธิบดีเนี่ยเธอก็ไม่ได้จะลงโทษหรือจะปรับทัศนคติแต่อย่างใดหรอกนะครับอันที่จริงแล้วท่านนายกเนี่ยเธอจะช่วยพวกเขาทั้งสามคนกำจัดดาวหาง ดี บี เอส กี้ต่างหากแล้วผลสรุปออกมาแล้วจากนักวิทยาศาสตร์ของเราพวกคุณคิดถูกดาวหางกำลังมุ่งหน้ามาที่นี่ที่เราเชิญพวกคุณมาเนี่ยพวกเราต้องการอยากจะขอโทษบุ้ยเชิญพะนะและตอนนี้เนี่ยพวกเราก็กำลังเตรียมการขั้นสูงสุดสำหรับการปฏิบัติการปกป้องดาวโลกของพวกเราเอาไว้ซึ่งก็แน่นอนครับว่าพอดรมินดี้กับเท็ดดี้ได้ยินเช่นนั้นด็อกเตอร์ทั้งสองคนเนี่ยต่างก็ดีใจกันเป็นอย่างมากเลยแหละครับที่ในที่สุดทางรัฐบาลเนี่ยก็จะยอมจัดการกับดาวหาง ดี บี เอส กี้แต่ว่าสำหรับเคสเนี่ยเธอก็เหมือนจะรู้ทันครับว่าที่รัฐบาลชุดนี้อยากจะปกป้องโลกโดยการทำลายดาวหางทิ้งไปนั้นมันก็ไม่ได้เป็นเพราะรัฐอยากจะปกป้องโลกหรืออยากจะปกป้องประชาชนแต่อย่างใดหรอกนะแต่มันเป็นเพราะว่าคุณเนี่ยกำลังจะแพ้การเลือกตั้ง midterm เพราะคุณน่ะถูกแฉว่าส่งรูปจิมมี่ให้กับคู่ขาอดีตดาราหนังโป๊ของคุณใช่ไหมว่อนเน็ตเลยแหละตอนนี้ซึ่งท่านนายกเนี่ยเธอก็ไม่ปฏิเสธเคสนะครับว่าการที่ตนยอมทำแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าเธอเนี่ยต้องการจะชนะการเลือกตั้ง midterm ก็เท่านั้นคือไม่ได้สนใจหรอกว่าโลกหรือประชาชนมันจะเป็นยังไงอ่ะขอแค่กูชนะการเลือกตั้ง midterm เป็นพอแต่อย่างไรก็ดีครับการที่ท่านนายกตัดสินใจต่อสู้กับดาวหางในครั้งนี้นั้นตรงนี้ถือเป็นสิ่งที่ถูกต้องและสมควรกระทำเป็นอย่างยิ่งตั้งแต่แรกอยู่แล้วแล้วหลังจากนั้นในขณะที่ประชาชนกำลังดูรายการโทรทัศน์กันอย่างเพลินๆอยู่ๆมันก็มีรายการที่ไม่คาดฝันรายการหนึ่งมันเด้งขึ้นมาครับเรามาดูคลิปนี้กัน ขอคลิปเดียวแค่นี้พอ ก็คือท่านนายกเนี่ยเธอประกาศกรณีฉุกเฉินนั่นแหละครับว่าดาวหางขนาดมหึมาในตอนนี้เนี่ยกำลังมุ่งหน้ามาที่โลกใบนี้แต่พี่น้องชาวโลกทุกคนไม่ต้องตื่นตระหนกไปนะเพราะว่าทางรัฐบาลของเราจะส่งขีปนาวุธขึ้นไปจัดการกับดาวหางดวงนี้พวกเราทุกคนจะต้องชนะแล้วหลังจากนั้นหลังจากที่ท่านนายกประกาศออกสื่อทุกสื่อไปทั่วโลกคะแนนความนิยมของรัฐบาลชุดนี้เนี่ยมันก็ได้กลับคืนมาอีกครั้งครับคือไม่มีพรรคไหนสู้ได้เลยนะต้องบอกเลยนะครับว่าไร้เทียมทานจริงๆและในขณะเดียวกันในระหว่างที่ดาวหางกำลังเคลื่อนตัวมาช้าๆทางรัฐบาลชุดนี้เนี่ยพวกเขาก็ทำตามสัญญาจริงๆครับในที่สุดพวกเขาเนี่ยก็พร้อมจะส่งจรวดขึ้นไปจัดการกับดาวหาง ดี บี เอส กี้แล้วส่วนทางด้านนักดาราศาสตร์เจ้าเสน่ห์ดรมินดี้ในตอนนี้ดรในตอนนี้เนี่ยแกก็ได้รับความนิยมจากผู้คนเป็นอย่างมากเลยนะครับและก็ยังไม่พอนะครับดรมินดี้คนนี้เนี่ยแกก็ยังกิ๊กกักกับพิธีกรสาวสวยบรีอีเวนตี้คนนี้ด้วยเบาได้เบาเบาได้เบา ซึ่งก็แน่นอนครับว่าหลังจากจบรายการเนี่ยพวกเขาทั้งสองคนก็มักจะแอบมากินกันเกือบทุกครั้งเลยนะทุกครั้งที่จบรายการเนี่ยพวกเขาทั้งสองคนจะแอบมานัดเจอกันที่ห้องของบรีคนนี้เสมอและแล้ววันที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงจนได้ครับวันที่ทางรัฐบาลจะส่งขีปนาวุธขึ้นไปจัดการกับดาวหางดีบีเอสกี้ซึ่งก็แน่นอนครับว่าทางสื่อทุกสำนักเนี่ยต่างก็พากันถ่ายทอดสดไปทั่วโลกเลยนะเพราะว่าในวันวันนี้เนี่ยมันก็ถือเป็นวันสำคัญของโลกอีกวันหนึ่งก็ว่าได้และทันทีที่ท่านนายกสั่งปล่อยจรวดอวกาศขึ้นไปบนท้องฟ้าได้อย่างปลอดภัยผู้คนทุกคนแต่ละคนบนโลกเนี่ยต่างก็พากันดีใจกันเป็นอย่างมากเลยนะที่ในที่สุดแล้วดาวหางเนี่ยก็จะไม่พุ่งเข้ามาทำลายโลกสีฟ้าใบนี้และในขณะที่ทุกคนกำลังดีใจอยู่กับภารกิจกันอยู่นั้นอยู่ๆไอ้ปีเตอร์อิชเวลเนี่ยมันก็ได้เข้ามาเรียกท่านนายกให้ออกไปพบกับมันเดี๋ยวนี้ครับและหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่าเซอร์ปีเตอร์คนนี้เนี่ยนอกจากที่เขาจะเป็นเจ้าสัวที่ร่ำรวยมากๆแล้วปีเตอร์คนนี้เนี่ยเขาก็ยังเป็นอีกคนที่ท่านนายกซูฮกมากๆด้วยก็คือถ้าปีเตอร์จะพูดหรือจะขอให้ทำอะไรเนี่ยท่านนายกเธอจะรีบปฏิบัติตามคำสั่งของปีเตอร์อย่างรวดเร็วเลยล่ะครับก็มึงจะไม่ให้ทำได้ยังไงล่ะกี่ล้านแล้วที่ปีเตอร์มันบริจาคให้และทันใดนั้นเองจู่ๆจรวดที่ถูกส่งขึ้นไปทำภารกิจนั้นอยู่ๆจรวดขีปนาวุธเนี่ยมันก็ได้วกกลับเข้ามายังโลกสีฟ้าใบเดิมครับอ้าวแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ล่ะวะเนี่ยแล้วตัวหนังก็ได้ตัดไปในตอนที่มินดี้เท็ดดี้และเคทถูกจับขังเอาไว้ในห้องห้องนี้ครับซึ่งก็แน่นอนครับว่าพวกเขาทั้งสามคนเนี่ยต่างก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทางรัฐบาลเนี่ยจับพวกเขามาขังเอาไว้ทำไมและมันเกิดอะไรขึ้นกับภารกิจกันแน่จากนั้นลูกชายของท่านนายกเนี่ยเขาก็ได้เข้ามาบอกกับดรมินดี้ครับว่าคุณน่ะจะต้องเข้าประชุมครม.คนเดียวนะเพราะว่าคุณในตอนนี้เนี่ยได้เป็นหัวหน้านักวิทยาศาสตร์ของทำเนียบขาวไปซะแล้วและหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่าสาเหตุที่ภารกิจระเบิดดาวหางถูกยกเลิกไปกลางคันนั้นมันก็เป็นเพราะไอ้ปีเตอร์คนนี้นี่แหละครับไอ้ปีเตอร์เนี่ยมันเป็นคนสั่งให้นายกทำการยกเลิกภารกิจตรงนี้โอ้โหนี่มึงสั่งท่านนายกได้ด้วยคือบริษัทของปีเตอร์ที่มีชื่อว่าแบสเซโลล่าเนี่ยได้พบว่าดาวหางดวงนี้เนี่ยมันมีแร่ธาตุที่หายากมากๆอยู่บนดาวหางดวงนี้ครับก็คือแบทในหนังเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นบริษัทผลิตโทรศัพท์มือถือรวมไปถึงพวกแบตเตอรี่ต่างๆนู่นนี่นั่นด้วยใช่ไหมแบสเนี่ยพวกเขาก็เลยจะส่งยานบีดขึ้นไปเจาะดาวหางดวงนี้แยกดาวหางดวงนี้เป็นชิ้นๆรวมทั้งหมดเป็นจำนวนสามสิบชิ้นเพราะว่าถ้าดาวหางขนาดมหึมาตกลงมาใส่โลกเนี่ยแน่นอนครับว่าทุกชีวิตบนโลกจะต้องตายกันหมดแน่ๆใช่ไหมแต่ถ้ามันเป็นเศษดาวหางชิ้นเล็กๆจำนวนสามสิบลูกแล้วล่ะก็ทางแบสเนี่ยพวกเขาคิดว่าพวกเขาเอาอยู่อย่างแน่นอนครับด้วยวิวัฒนาการที่ก้าวหน้ายานบีดของแบสจะทำการลดความเร็วของดาวหางทุกชิ้นควบคุมเศษดาวหางทุกชิ้นให้ตกลงมายังมหาสมุทรแปซิฟิกนั่นเองและถ้าแผนการของปีเตอร์ที่เอ่ยอ้างมันสำเร็จขึ้นมาจริงๆแล้วล่ะก็ปีเตอร์เนี่ยเขาก็ได้ยืนยันกับทางรัฐบาลไปนะครับว่าความยากจนความเหลื่อมล้ำทั้งหมดในสังคมเนี่ยมันจะหมดลงไปประชาชนทุกคนบนโลกเนี่ยจะมีชีวิตที่ดีขึ้นทุกคนบนโลกเนี่ยจะไม่รู้จักคำว่าจนกันอีกต่อไปแล้วซึ่งพอฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยดรมินดี้แกก็ปวดหัวมากๆครับก็คือคงจะคิดในใจอยู่คนเดียวอะนะว่าถ้าเกิดมันไม่สำเร็จขึ้นมาแล้วมึงเอ้ย ตายห่ากันหมดโลกแน่ๆแต่ก็ยังว่าแหละครับดรมินดี้เนี่ยแกทำอะไรได้ซะที่ไหนล่ะแล้วหลังจากนั้นพอตกค่ำดรมินดี้เนี่ยแกก็ได้นำเรื่องตรงนี้ไปบอกกับเคทและเท็ดดี้ครับว่าสาเหตุที่ทางรัฐบาลยกเลิกภารกิจนั้นมันก็เป็นเพราะว่าพวกเขาเนี่ยหวังจะรวยทางลัดจากไอ้ดาวหางลูกนี้นี่พวกเขาเป็นบ้าอะไรกันไปแล้วล่ะเนี่ยนี่มันดาวหางขนาดล้างโลกเลยนะแล้วไอ้เรื่องที่ว่ามาเนี่ยมันมีการรับรองหรือตรวจสอบอะไรหรือยังซึ่งไอ้วิวัฒนาการของแบทตรงนี้เนี่ยมันก็ยังไม่มีการรับรองหรือมีการตรวจสอบแต่อย่างใดเลยนะก็คือคิดเองเออเองทั้งนั้นและหลังจากที่เคทและเท็ดดี้ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดจากดรมินดี้เคทที่โมโหและคุมตัวเองไม่อยู่เนี่ยในที่สุดเคทเธอก็เผลอพูดเสียงดังออกมาจนได้ว่าพวกเขาเนี่ยจะปล่อยให้ดาวหางพุ่งชนโลกเพื่ออะไรมือถือเฮงซวยเนี่ยนะซึ่งก็แน่นอนครับว่าทันทีที่ผู้คนในบาร์ได้ยินเคทพูดขึ้นเช่นนั้นทุกคนที่อยู่ในบาร์เนี่ยต่างก็พากันเข้ามาซักถามเคทกันยกใหญ่เลยนะว่าไอ้ความเป็นจริงแล้วทางรัฐบาลน่ะปิดบังอะไรประชาชนเอาไว้กันแน่เฮ้ยเคทใจเย็นเคทเคทอย่าพูดเชียวนะซึ่งเคทในตอนนี้เนี่ยเธอก็ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นครับทุกคนฟังฉันให้ดีพวกเขาเจอเพชรเจอแร่หายากบนดาวหางดวงนั้นพวกเขาก็เลยจะปล่อยให้ดาวหางมันพุ่งเข้าชนโลกเพื่อให้ไอ้พวกคนรวยแค่หยิบมือเนี่ยมันได้รวยขึ้นไปยังไงล่ะโว้ยส่วนคนจนอย่างพวกเราเนี่ยตายพวกมึงเตรียมตัวตายกันไว้ได้เลยและพอทุกคนในบาร์ได้ฟังเรื่องราวตรงนี้เข้าเท่านั้นแหละครับความบันเทิงเนี่ยมันก็ได้เริ่มต้นขึ้นประชาชนหลายร้อยคนเนี่ยต่างพากันก่อจราจรกันอย่างจ้าละหวั่นส่วนเคสนั่นแหละครับถูกตำรวจจับคุมถุงดำในรถตำรวจคันนี้นี่แหละข้อหาปลุกปั่นประชาชนทำให้ประชาชนก่อจราจรจนวุ่นวายในครั้งนี้ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยทุกอย่างมันก็ดูอุ้ยปุ้ยเป็นอย่างมากจากนั้นทาง เอฟ บี ไอ เนี่ยก็ได้นำตัวของเคสมาตกลงครับว่าถ้าเคสยอมหายตัวไปอยู่แบบเงียบๆทางรัฐบาลเนี่ยพวกเขาจะไม่ส่งฟ้องเรื่องที่เคสเนี่ยไปพูดจากล่าวหาดาวหางของแบสและพอเวลาผ่านไปไม่นานทางแบสกับทางภาครัฐเนี่ยก็ได้ร่วมมือกันทำโฆษณาเชิญชวนตัวหนึ่งขึ้นมาครับก็คือจะเป็นโฆษณาเชิญชวนให้ประชาชนมาทำงานที่จะมาพร้อมกับดาวหางนั่นแหละคือก่อนที่พวกมึงจะทำงานกันเนี่ยรอดตายให้มันได้ก่อนไหมและแล้วความซวยเนี่ยมันก็มาเยือนด็อกเตอร์มินดี้จนได้ครับเพราะในทันทีที่จูนเมียของด็อกเตอร์จับได้ว่าด็อกเตอร์แอบนอกกายไปปันใจให้กับหญิงอื่นภรรยาของด็อกเตอร์คนนี้เนี่ยเธอก็ได้ขอแยกทางกับด็อกเตอร์มินดี้ในทันทีครับทางด้านเคสดีบีเอสกี้ของเราในตอนนี้เคสเนี่ยเธอก็ได้มาทำงานตามร้านสะดวกซื้อแถวแถวบ้านนะครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะคุณคือคนที่บอกว่าเราจะตายกันหมดใช่ไหมเคสเนี่ยเธอก็แบบสงสัยเธอจำผิดคนแล้วแต่ว่ายูนเนี่ยเขาก็ไม่เชื่ออยู่ดีครับโอ้ให้ตายสิคุณนั่นเองอะเหลือเชื่อเลยผมติดตามคุณมาตลอดเลยนะแล้วตกลงพวกเราจะตายกันจริงๆหรือเปล่าอะซึ่งเคสเนี่ยเธอก็ไม่ตอบอะไรกับเด็กบอดอยู่แล้วอะใช่ไหมเพราะถ้าขืนเคสเธอพูดอะไรออกไปแล้วล่ะก็เคสเนี่ยเธอจะต้องโดนทางภาครัฐเล่นงานเข้าแน่ๆและด้วยความที่ยูนประทับใจในตัวของเคสมากๆนั้นยูนเนี่ยเขาก็เลยชวนให้เคสไปเล่นบอร์ดด้วยกันในคืนวันนี้ครับทางด้านแบสเซลูล่าในตอนนี้ดูเหมือนว่าแบสเนี่ยจะพร้อมสำหรับภารกิจตรงนี้แล้วนะครับแต่ว่าดรมินดี้เนี่ยแกก็ยังไม่ไว้ใจการทำงานของบีดนะดรมินดี้เนี่ยเขาจึงถามกับปีเตอร์ไปว่าตกลงแล้วคุณไม่ได้ปฏิบัติการตรงนี้ตามแผนการธุรกิจใช่ไหมปีเตอร์ปีเตอร์พอได้ฟังคำถามของด็อกเตอร์นี่ก็แบบโกรธขึ้นมาในทันทีครับนี่คุณรู้จักผมดีอย่างนั้นเหรอด็อกเตอร์มันไม่ใช่ธุรกิจแต่มันคือวิวัฒนาการ แล้วปีเตอร์เนี่ยเขาก็ได้ยกแม่น้ำทั้งห้ามาพูดใส่ด็อกเตอร์ครับว่าตนน่ะเสียสละอย่างนั้นทำทุกอย่างอย่างนี้คือพูดเอาดีเข้าตัวเองอะเอาง่ายๆแหมเขาพูดแทงใจดำเข้าหน่อยทำเป็นรับไม่ได้นะมึงอะบักซีเดอทางด้านเคสดีเอสกี้ของเราในตอนนี้เคสเนี่ยเธอก็ได้ใช้ชีวิตสุดเหวี่ยงไปกับยูนอย่างเต็มที่เลยนะครับเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยมันก็เหลือเวลาอีกแค่ ยี่สิบห้า วันเท่านั้นนะนะที่ดาวหางดีบีเอสกี้เนี่ยจะพุ่งเข้ามาทำลายโลกใบนี้และในขณะที่ดรมินดี้แกกำลังให้สัมภาษณ์ในรายการดูเหมือนว่าดรมินดี้ในครั้งนี้เนี่ยแกจะทนไม่ไหวแล้วนะครับเพราะว่าไอ้สองพิธีกรคู่นี้เนี่ยมันก็เล่นไม่หยุดเลยนะประมาณว่าตกลงแล้วดาวหางเนี่ยมันมีจริงๆหรือเปล่าด็อกเตอร์มีไม่มีมีไม่มีซึ่งดรมินดี้เนี่ยแกก็พยายามจะข่มอารมณ์เอาไว้นะครับแล้วก็ค่อยๆพูดออกสื่อออกไปนะว่าดาวหางเนี่ยมันมีอยู่จริงครับและตอนนี้เนี่ยมันก็กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาที่โลกใบนี้แต่พอกำลังจะเข้าช่วงสาระสำคัญเท่านั้นแหละนะไอ้สองพิธีกรคู่นี้เนี่ยมันก็เปลี่ยนเรื่องคุยในทันทีครับคือไอ้เรื่องความเป็นความตายเนี่ยไม่สนใจหรอกสำคัญแต่เรื่องเรตติ้งเป็นพอแค่นั้นและแล้วในที่สุดดรมินดี้ของเราเนี่ยแกก็ตะบะแตกขึ้นมาจนได้ดรมินดี้เนี่ยแกได้ระบายอารมณ์โมโหออกมาผ่านทางรายการว่านายกรัฐมนตรีคนนี้เนี่ยมันตอแหลสิ้นดีแถมแผนการของรัฐบาลชุดนี้เนี่ยมันก็ไม่มีเหี้ยอะไรเลยทุกคนมึงตายแน่พวกมึงเตรียมตัวตายกันไว้ได้เลยซึ่งการที่ด็อกเตอร์ระเบิดอารมณ์ผ่านทางรายการแฉรายวันนั้นมันก็ส่งผลทำให้ด็อกเตอร์มินดี้ของเรานะโดนถุงดำเล่นงานเข้าจนได้ทางด้านเคสกับยูนที่กำลังนั่งดูดาวด้วยกันอยู่ในตอนนี้นั้นในที่สุดดาวหางเนี่ยมันก็มาถึงในระยะที่สายตาของมนุษย์มองเห็นจนได้ครับซึ่งมันก็ไม่ได้มีแค่เคสกับยูนเท่านั้นนะครับที่มองเห็นดาวหางน่ะเพราะว่าด็อกเตอร์มินดี้กับประชาชนหลายคนน่ะต่างก็มองเห็นดาวหางดวงนี้ด้วยกันทั้งนั้นฮัลโหลเคสเธอเห็นเหมือนกับที่ฉันเห็นไหมในที่สุดมันก็มาแล้วดาวหางมันมาแล้วและพอด็อกเตอร์มินดี้เดินทางไปหาเคสกับยูนที่อิลลินอยส์ด็อกเตอร์มินดี้กับเคสเนี่ยก็ได้พากันไลฟ์สดกันอย่างรวดเร็วเลยล่ะครับบอกดูเอาไว้ซะนี่แหละดาวหางละมันมาแล้วในที่สุดมันก็มาแล้วมึงตายแน่พวกมึงตายแน่และหลังจากที่ไลฟ์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ได้ไม่นานทางสื่อโซเชียลต่างๆเนี่ยต่างก็พากันลุกฮือออกมาต่อต้านรัฐบาลชุดนี้กันยกใหญ่เลยแหละครับที่รัฐบาลชุดนี้เนี่ยไม่ยอม action ใดๆอะไรสักอย่างเลยแฮชแท็กแค่มองฟ้าในโลกออนไลน์เนี่ยมันก็เกิดขึ้นมามากมายเป็นอย่างมากแค่มองฟ้าแค่มองฟ้าดรมินดี้จากเดิมที่เคยปล่อยข่าวเข้าข้างรัฐบาลตอนนี้ดรมินดี้เนี่ยเขาก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือไปแล้วครับดรมินดี้เนี่ยได้พูดความจริงกับประชาชนทุกคนบอกประชาชนทุกคนบนโลกนะเตรียมตัวตายห่ากันไว้ได้เลยมึงตายแน่ทุกคนตายหมดซึ่งทางด้านรัฐบาลเองเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใดครับรัฐบาลได้รีบออกมาตอบโต้โดยมีแฮชแท็กนำหน้าว่า don't look up หรือที่แปลเป็นไทยสั้นๆว่าอย่ามองฟ้าซึ่งก็แน่นอนครับว่าประชาชนทุกคนบนโลกเนี่ยต่างก็พากันแตกออกเป็นสองเสียงกันอย่างสิ้นเชิงครับก็คือมันจะมีทั้งคนที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนั่นแหละคนที่อยากจะทำลายดาวหางเนี่ยก็ฝั่งหนึ่งส่วนคนที่อยากจะทำงานกับดาวหางเนี่ยก็ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เละเทะเป็นอย่างมากแล้วหลังจากนั้นในขณะที่กลุ่มต่อต้านกำลังทำงานกันอย่างสุดฤทธิ์ทางเหล่าพันธมิตรเนี่ยพวกเขาก็ได้โทรเข้ามาแจ้งข่าวร้ายกับดรเท็ดดี้ครับมีอะไรหรือเปล่าเท็ดดี้คุณโอเคใช่ไหมเท็ดดี้เนี่ยเขาก็แบบแบสกับรัฐบาลน่ะกีดกันรัสเซียอินเดียและก็จีนทันทีที่พวกเขาไม่มีสิทธิ์ในสินแร่ สามประเทศจับมือกันเพื่อหวังจะเปลี่ยนวิถีการโคจรของดาวหางแต่เมื่อประมาณ สี่สิบ นาทีที่แล้วมีรายงานเหตุระเบิดขนาดใหญ่ในนิคมฐานปล่อยจรวดของรัสเซียดูเหมือนว่าพวกเขาจะล้มเหลวแล้วภารกิจของพวกเขามันได้จบลงไปแล้วตอนนี้เหลือแค่ภารกิจของแบสที่เป็นความหวังสุดท้ายของโลกและพอดร.มินดี้ได้ฟังเช่นนั้นดร.มินดี้เนี่ยแกก็แค่อุทานดังๆขึ้นมานะว่า ทางด้านไอ้พวกรัฐบาลขี้กะโลโทที่กำลังปลุกระดมอยู่ในตอนนี้นั้นทันทีที่ผู้ชุมนุมหลายคนมองเห็นดาวหางกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาอย่างรวดเร็วเข้าผู้ชุมนุมทุกคนตรงนี้เนี่ยต่างก็ไม่พอใจรัฐบาลกันเป็นอย่างมากเลยล่ะครับที่รัฐบาลนะบอกกับประชาชนทุกคนว่าอย่ามองฟ้าใช่ไหมคือพวกมันก็หลอกประชาชนไปเรื่อยนี่แหละครับว่าถ้าเกิดว่าใครที่มองฟ้าเนี่ยคนคนนั้นจะเป็นคนที่ไม่ได้เรื่องนะแต่พอมาถึงตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่แล้วครับก็มึงจะไม่ให้กูมองขึ้นไปได้ยังไงล่ะเพราะว่าความตายเนี่ยมันจะมาเยือนอยู่แล้วทางด้านด็อกเตอร์เคทและยูนในตอนนี้ด็อกเตอร์เนี่ยเขาก็กำลังจะพาทุกคนไปซื้อของสดเพื่อจะไปทำกินกันที่บ้านนะครับแล้วอยู่ๆยูนเนี่ยเขาก็ยังไงก็ไม่รู้นะอยู่ๆพ่อหนุ่มน้อยอย่างยูนเนี่ยเขาก็ได้ขอมั่นกับเคทคนนี้ซะอย่างนั้นก็คือไหนๆก็จะต้องตายกันอยู่แล้วใช่ไหมถ้าชอบก็ทักถ้ารักก็บอกเลยอะไรประมาณนี้เคทเนี่ยเธอก็ประทับใจเอามากๆทางด้านแบสเซลูล่าในตอนนี้แบสเนี่ยก็ได้ทำการส่งยานบีดออกไปปฏิบัติการแล้วนะครับแต่ด้วยความที่ยานบีดมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกตัวนะมันก็เลยมีบางตัวนะเกิดระเบิดขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ทันได้ปล่อยตัวเลยเราคาดเอาไว้แล้วว่าน่าจะมีบางส่วนนั้นผิดพลาดทุกอย่างนะยังเป็นไปได้ด้วยดีและทันทีที่ดรมินดี้ขอโทษภรรยาและคืนดีกับภรรยาได้จูเนี่ยเธอก็ได้บอกความลับของเธอกับด็อกเตอร์ไปครับว่าในสมัยเรียนตอนที่เราคบกันน่ะฉันแอบไปนอนกับผู้ชายอีกคนตอนที่เธอกลับบ้านด็อกเตอร์มินดี้นี่ก็แบบ stun ไปพักหนึ่งครับก่อนจะพูดคำว่าโอเคกับภรรยากลับไปและในระหว่างที่ทุกคนกำลังทำอาหารร่วมกันอย่างมีความสุขอยู่ๆด็อกเตอร์เท็ดดี้เนี่ยแกก็ได้มาขอร่วมโต๊ะอาหารกับทุกคนครับโอ้โหทุกคนอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะมื้อนี้จะต้องเป็นมื้อที่แสนวิเศษสุดแน่ๆเลยทางด้านยานบีดที่กำลังปฏิบัติภารกิจอยู่ในตอนนี้นั้นในที่สุดข้อผิดพลาดเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาจนได้ครับยานบีดเนี่ยโดนสะเก็ดดาวหางกระเด็นชนกันพังพินาศจนไม่สามารถที่จะวางระเบิดได้และแล้วแผนการแยกชิ้นส่วนดาวหางของบีดนั้นในที่สุดแผนการตรงนี้เนี่ยมันก็พังล้มเหลวไม่เป็นท่าเลยครับยานบีดของแบทเนี่ยไม่สามารถแยกชิ้นส่วนของดาวหางได้เลยแม้แต่ชิ้นเดียวและทันทีที่ไอ้พวกหัวโจกมันรู้ว่าชิบหายละตายหากันแน่ๆหัวโจกพวกนี้เนี่ยต่างก็พากันสักเสือเผ่นกันในทันทีครับคืนนี้เนี่ยก็หนีแบบเนียนด้วยนะประมาณว่าเดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวกลับมาทุกอย่างนะเรียบร้อยดีไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงพูดแล้วเรียบร้อยดีพุ่นเด้เรียบร้อยดีแต่ตายกันทั้งโลกทางด้านทุกคนที่กำลังดินเนอร์ด้วยกันอยู่ในตอนนี้นั้นทุกคนเนี่ยต่างก็ทานมื้อค่ำด้วยกันอย่างอบอุ่นไปเลยแหละครับเพราะว่าทุกคนแต่ละคนเนี่ยก็รู้แก่ใจดีอยู่แล้วอะใช่ไหมว่ายังไงซะในวันวันนี้เนี่ยทุกคนบนโลกก็คงจะไม่รอดกันแล้วแน่ๆจะเครียดจะเศร้ากันไปทำไมล่ะถูกไหมไหนๆก็จะตายกันอยู่แล้วทำทุกนาทีให้มันมีความสุขเลยในตอนนี้น่าจะดีกว่าและหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่า ไอ้พวกหัวโจกตรงนี้เนี่ยพวกมันก็กำลังจะหนีออกไปยังนอกโลกกันนะครับเรามียานเผื่อไว้นะด็อกเตอร์มินดี้สามารถจุคนได้ทั้งหมด สองพัน คนฉันขอโทษที่ไม่เชื่อคุณตั้งแต่แรกแต่ฉันให้สิทธิ์คุณและครอบครัวร่วมโควต้าในครั้งนี้ด้วยนะซึ่งก็แน่นอนครับว่าด็อกเตอร์มินดี้เนี่ยเขาก็ปฏิเสธไปอยู่แล้วครับขอบคุณมากเลยนะครับท่านสำหรับโควต้ายังไงผมก็ขอให้ท่านเที่ยวกับลูกชายให้สนุกนะครับท่านนายกพอได้ฟังเช่นนั้นเนี่ยก็แบบนึกขึ้นมาได้ครับว่าอ้าวชิบหายละให้ตายสิคุณลืมลูกซึ่งไอเสนาตัวดีคนนี้เนี่ยมันก็นั่งรอแม่ของมันอยู่ที่เดิมตรงนี้นี่แหละครับประมาณว่าเอ๊ะทำไมแม่ไปเข้าห้องน้ำนานจังเลยและพอดาวหางมันผ่านเข้ามายังชั้นบรรยากาศพุ่งเข้าชนโลกด้วยความรุนแรงที่มากมายมหาศาลคลื่นยักษ์ระดับโลกาวินาศเนี่ยมันก็ได้ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างจนวอดวายไปหมดเลยล่ะครับไม่มีชีวิตใดที่เหลือรอดจากมหันตภัยในครั้งนี้ไปได้เลยแม้แต่ชีวิตเดียวครับ แล้วหลังจากนั้นพอเหตุการณ์ทุกอย่างมันได้สงบและจบลงไปดูเหมือนว่าลูกชายของท่านนายกเนี่ยมันจะรอดชีวิตมาได้อยู่คนหนึ่งครับซึ่งพอมันรอดชีวิตมาได้เนี่ยสิ่งแรกเลยที่มันถามหานั่นก็คือถามหาแม่ของมันนั่นแหละเออแม่มึงย้ายดาวแล้วตอนนี้และพอเวลาล่วงเลยผ่านไปนานเป็นเวลาถึง สองหมื่น กว่าปีดูเหมือนว่าไอ้พวกหัวโจกทั้งหลายเนี่ยพวกมันจะค้นพบดาวดวงใหม่เข้าแล้วล่ะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าดาวดวงนี้เนี่ยมันจะอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะสิ่งมีชีวิตทุกสิ่งเนี่ยสามารถอาศัยอยู่ได้บนดาวดวงนี้แต่ว่าไอ้พวกหัวโจกทั้งหลายเนี่ยพวกมันก็ยังไม่ทันได้ใช้ชีวิตกันเลยครับเพราะในทันทีที่พวกมันลงมาเหยียบดาวดวงนี้เท่านั้นเลยนะไอ้พวกหัวโจกทั้งหลายเนี่ยต่างก็พากันโดนสัตว์ประหลาดไก่ไล่กัดกินไส้ในทันทีเลย ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยหนังเรื่อง Don't Look Up ถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบคลิปการสปอยหนังเรื่องนี้เนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องเศกทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้น้องเศกก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ